สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งกระเป๋ากาฟิลมาแล้วค่ะ มีหลายๆคนถามพี่แป้งว่าเมื่อไหร่จะมา มาแล้วนะคะเขาแจกทั้งหมด 10,000 ชิ้นจ้า ซึ่งน้องๆฟังพี่แป้งก่อนนะคะว่า map ตอนนี้มัน bug อยู่ต้องเล่นเฉพาะในเซิร์ฟวีเท่านั้น ซึ่งพี่แป้งจะทิ้งให้น้องๆใต้คลิปนี้เป็น 3 เซิร์ฟวีนะคะน้องๆลองเข้าก่อน หากเข้าได้มันไม่เต็มก็เข้าไปลองเล่นกันดูนะคะ1เซิร์ฟเนี่ยจะเข้าได้แค่ 15 คนนะคะ พี่แป้งทิ้งไว้ให้ 3 ลิงก์เด้อสมมุติถ้ามันหาย bug แล้วนะคะน้องๆเซิร์ฟรวมก็สามารถเล่นได้ปกติค่ะ ไม่ต้องตกใจ เซิร์ฟวีพี่แป้งให้ไป 3 อันนะคะ หากเต็มน้องๆก็รอคิวก็ได้ หรือจะซื้อเองก็ได้ค่ะ 10 Robux เมื่อน้องๆเข้ามานะคะหันขวามือนะคะน้องๆจะเป็นอีเวนต์ของกาฟิลนั่นเองนะคะ ให้เราทำการกระโดด obby ค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าอีเวนต์ต้องทำยังไง ซึ่งน้องๆต้องทำการเก็บขวดนมนะคะ ทั้งหมด 150 ขวดนมค่ะ ซึ่งหากน้องๆนะคะทำไปได้สักนิดนึงแล้วประมาณ 20 ขวดนมนะคะน้องๆสามารถนะคะมาแลกตาม trick ของพี่แป้งได้เลยบอกเลยว่าเร็วมากนะน้องๆใช้เวลาแค่ 5 นาทีก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ ตอนแรกเราก็ทำการกระโดดเก็บขวดนมแบบนี้ไปเรื่อยๆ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 นะคะพอเรามีขวดนมมากพอให้น้องกดตามพี่แป้งได้เลยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยกระโดด obby ได้ไวขึ้นมากๆเลยนะคะ กระโดดก็เร็ววิ่งก็เร็วนะคะทำให้น้องเนี่ยได้ไวมากขึ้นนะคะ เราจะเล่นทั้งหมด 2 รอบเราจะได้ทั้งหมด 145ก็เล่นอีกรอบหนึ่งคือรอบที่ 3 อีกนิดเดียวนะคะพอเราเล่นจบแล้วก็ teleport กลับมานะคะ แล้วก็เล่นใหม่แบบนี้จนกว่าของน้องๆเนี่ยจะมีขวดนมทั้งหมด 150 ขวดนมค่ะ พอเราเก็บครบแล้วนะคะให้น้องเปิดคำว่าอีเวนต์นะคะ แล้วกดตรงกลางนะคะ จากนั้น buy item 0 Robux จะขึ้นน้องๆก็สามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครดูคลิปพี่แป้งชมแล้วได้ของฟรีชิ้นนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ